สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ ลุงพลกำลังปั่นที่นานะครับ อ้าว กลับแล้วป้าออน
เออ กลับแล้วเอาบักทั่วมาส่งเพิ่นแน่สั่น
ไป อ่า
กับพ่อหอม
ไป
เออ เบิ่งในฝนฟ้าก็เป็นตะครึมๆแท้ๆเออปอกแป๊กปอกแป๊กใส่หน้าผากอยู่นี่
ไป เออนอนเวรนี้แหละ มันตกรถ
เออ
ไปแล้วนะครับ ยังไม่สตาร์ทเครื่องหมดเลยนี่โอ้ยยังไม่สตาร์ท
ยัง คุณน่ะลุงเพิ่นขยันแท้พุ่น
อ่า มันคนคนขยัน
อะ
เฮ็ดจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังบ่ทันแล้วอยู่
ขยันแท้เนาะ ลุงพลลุงพล เอา
นี่หยัง
ถือให้แน่ หยุด แล้วก็เอา เปิดแล้วก็สตาร์ทรถไป ไปหยุดไว้อยู่ได้นะ
ฮะ
ไปหยุดไว้อยู่ได้นะ
เจ้าหยุดเหรอ
เออห้องคอยนะ
โอ้ อ่าครับมาดูต่อครับห้องน้ำนะครับ
ปลาแห้งกันนั่นแหละนะแม่น้องมาต่อยนั่นแหละวิ่งปลาแห้งเจ้านั่นแหละของเข้าไปช่วง แซ่บหลาย ดูของกินมาสั่นแซ่บ
อ่ามีลอตเตอรี่มาขายถึงที่ เออมาแล้วมาแล้ว
อืม
รางวัล
มาแล้วรางวัลรางวัลรางวัลที่หนึ่งมาถึงเราแล้ว
อ๋อ โอ้ตำถั่ว
ตามถั่วนี่เดี๋ยว
อ่ามีคนขายลอตเตอรี่มาแล้วค่ะ
ตำถั่วจุดจวด
เอากลางเลยกลาง เหลือเลขอะไรบ้าง เอฟ ซี ทุกคน โอ้ อุ้ยเลขสวยเลขสวย
โอ้เหลือน้อยนั่นแหละรางวัล
อุ้ยศูนย์หนึ่ง ใบเท่าไหร่คะ
ไหนรอครับ
ใบละร้อย อ๋อ
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะออกที่ผมนะผม แต่ไม่ได้ซื้อนะ
ออกมาเลยใช่ไหม
ดึงจวดจวดแล้วครับดึงจวดจวดเออจวดจวดเลย
ดึงเปื้อนๆเลยครับ ดึงเปื้อนๆเลย เอฟ ซี ทุกคน ดึงเปื้อนๆเลย
หมดแล้วเนาะ
อืม
ต้องย้อน ใส่มะนาวเกินครึ่งลูกนะครับ
ทั่วมันนกเกี่ยว
สามบอก
เลขเป่า
โอ้ยหอมขนาดจ้าเลย
โอ้โหเลขดังครับบาทสาม
พ่อล้างมือมากินตำถั่ว
สามสาม
ครับ
จัดไป
มันยังมาเป่าเลย
ไปนั่งแช่เนาะ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งมานะ
นี่ค่ะเอฟ ซี ทุกคน
ครับ
เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคนะคะ
ครับ
อ่ะเราได้แล้ว อ่ะแม่มาต่อยจัดไป
จัดไปยายเสีย
ไปครับจัดไปครับ
เรียบร้อย
ป้า แบ่งให้หน่อยเด้อ
สองห้า
พอซื้อรถไถก็พอ
ถ้า ถ้าถ้าถูก ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะลืม ไม่ลืม
แมน
รถไถนะรถไถนะ
อ่ะ
หกใบครับ
อ่าถ้าถูกเซียนไม่ลืมนะครับผมคนละแสน
หกใบ
ครับผม
ไม่ไม่ได้เอาแสน
ว้าย
ว้า
เลย
ได้ดีนะครับ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูก่อน
ตำถั่วของเรา โอ้โหดูไหม น่ากินมากเลยอ่ะ
ใส่กระโตก
แปดสามศูนย์หนึ่ง
ใส่กระโปง
ในตู้เย็นภาษามีนะ
อืม
ใครจะกินไหมล่ะ
อืม
เดินไปเอา
โอ้ตำ สุดยอดนะ
มะนาวเข้าหูดังเลยนะผมนะ
พี่เอ็นพี่เอ็นก็เอามาตำเลย
เออนะแม่ปะต่อยบอกให้ไปเอาถั่วมาตำเลยตำเจ
ค่ะ เดี๋ยวตั้ง
อืม
เดี๋ยวเราค่อยจัดนะเพราะว่าเราน้ำลายไหลแล้วตอนนี้
ขี่รถไปเอาเลย
น้ำลายไหลจริงๆ
เดี๋ยวไอเดียก็เอารถมา
ตำมะกล้วยไหมครับ ตำกล้วยท่านี่แหม่มแซ่บ
<laughs> ไม่แต่เลขสวยนะเมื่อกี้
ผม ครับครับ
เลขที่หยิบสวยนะ
อ่าครับขอบคุณมากครับผมขอให้โชคโชคมีปังปังมันมันมือหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อืม
ร่ำร่ำรวยรวย
ลำลอยยังเฮงเฮง
เฮงเฮง
คนไทยถนนให้กับทั่วนั่นไปไปนั่งเตือ
โอเค
อ่ะ
อันนี้กับใบละร้อยป่ะ
ครับใบร้อยสองใบสองร้อย
โอ้ยนอเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้พ่อพี่น้องบอก
สองร้อย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
น้องแม่นมัน
ตอนมาให้แป๊บเดียว
ถอนกันหนาเพิ่นถอนกัน
มาแป๊บเดียวแปรสภาพแล้ว
มาทันที่วันในตะกะพรกันอิ่มอยู่ค่ะอิ่มค่ะมาค่ะทุก
เอาเอาเอาปลาแห้งมาสะใส่ไปนี่
โอ้เป็นตาแซ่บขนาดนะครับ
คน มากินตำถั่วนะคะฝีมือแม่น้องมะต๋อยนะคะ
ตำถั่วเนาะ
กินดี
ครับ
หืม
เซฟค่ะเซฟ
เดี๋ยว
แซ่บนะ
ไปเรียก เพิ่นมากินนะ
มะม่วงกับเป็นตาแซ่บเนาะ
จ้า ถ้าเขาว่าตำหนูก็จะตำ
เอาเลยเอาเลย
ถ้าเขาบ่ตำหนูก็ว่าบ่ตำ
คือกระหากินมานี่ครับ
เดี๋ยวผม จะซด
เติม
ให้ดูนะผมเนาะ
ไม่ต้องกินหลายอันมันไม่แซ่บกินตำถั่วอย่างเดียวมันจังแซ่บ
อืม แมน
เราจะได้กินจระเข้ไหมเนาะวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงจิมมาเด้อ
ลุงพลมาเด้อนู่นนี่
ตักไม่เยอะครับตักชิมนะครับผม
ก็ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ